มาเอาน้ำเด้อครับ ครูแม็กผู้ละขวดครับ แจกน้ำครับพ่อ
สวัสดีครับ วันนี้แจกน้ำนะครับ จากพระเอกปาร์ค
จากแม่นางครับจากแม่นาง
ไม่รู้ว่าแม่แม่ทางไหนนะครับใจดี
จาก จากแม่นางสาแก้วครับ
โอ้จากแม่นางสาแก้ว สวัสดีครับ แม่นางสาแก้ว
ครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ อากาศมันร้อนมาก
แม่น
แม่เลี้ยงน้ำก็ขอให้เจ้านี่มีสุขภาพที่แข็งแรง เดินทางไปไสยาพบปัญหายาพานอันให้พ่อแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยท่านบุญแล้วขอให้เจ้าได้บุญ
ครับ
ขอให้เจ้าหังเจ้ามี ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นรวยรวยรวยเด้อแม่เด้อ
สาธุ
แล้วในฐานะคำว่าลูกน้องเนี่ยบอกว่าแจกคนละขวดคนละขวดใช่ไหมลูก
ครับ
ในฐานะพ่อเป็นหัวหน้าพ่อต้องขอสิบขวดนะครับ
<laughs> เอาเลยครับพ่อ
พ่อปกครองลูกน้องเยอะครับผม
ครับ <laughs> เอาเลยครับพ่อ พ่อเอาในถังอะไรนะครับ มันจังเย็นครับ
พ่อหยอกไม่นั่ง
ครับ
พ่อหยอกไม่นั่ง
เอาเลยครับ เอากาแฟอยู่ทางพี่ครับ
เอาเลยครับผมเอาเลยครับ
กาแฟอยู่ทางพี่ครับ อัน อยู่ทางพี่ครับ โอ้ย
ร้านค้าอยู่ทางพี่เด้อ
พ่ออัน กาแฟครับอันนี้ แจกให้ทั่วถึงกันนะครับ เด้อคอนวอย คอนวอยครับผู้ละขวดครับ
ตัวนี้ปิดเลยเป็นบอลาเอ้ยเอาเสื้อผ้ามาข้างในได้เพิ่นปิดเด้อ
คอนวอยผู้ละขวดครับ
คนไม่เข้ามากกองนี่ได้บ่ได้
มาเอาแม่ น้ำเด้อผู้ละ ไปเอาละบ่ผู้ละขวด ไปเอาแม่
นี่ประตูน้อยว่า
ผู้ละขวดมาเอาเด้อ แจกกันผู้ละกระป๋องเด้อครับ อันคอนวอย กาแฟ มาเอาเด้อผู้ละขวดเด้อ เอาน้ำเด้อ ครับผมครับ ขอบคุณแม่นางเด้อ โอ้ผู้ละแพ็ค ผู้ละขวดเด้อ ผู้ละขวด
ละแพกยกไปแล้วจ้าละแพก
ขอบคุณแม่นางจากสาแก้วครับมื้อนี้ พ่อก็เอาได้เด้อครับพ่อ
อันนี้สามสามเด้อ
โอ้ พ่อบ่มักน้ำหวานเนาะ ครับผม
ฝากติดตามเด้อ
ครับผมครับ
ให้ไผ ให้ไผ
เอาเลยครับผม
ให้ไผ
ไปเอาน้ำเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้น้ำเด้อ ได้น้ำไปทางนี้ไปเอาแม่ เอาน้ำไปผู้ละขวดไปเอาไป เอาน้ำหวานแล้วบอกคนละขวดเขาแจกอ่ะ มาเอาแม่ บ่ได้เบิ่งแชทกลุ่มติ พากันเปิดเบิ่งในเด้อแชทกลุ่มมาเด้อ มาเอาแม่ เร็วๆ <laughs>
กระบะตัวนี้นะคือบ่ได้ใส่
อยากได้เบียร์ว่าอยากได้น้ำ
เอาหยังวะ โอเค โอเค
สองขวด
เดี๋ยวเอาไปส่ง
ของแจกนะไม่ใช่ของฟรีไม่ใช่ข้อง
โอ ย <laughs>
ไม่เอานะ
ครับผม ไปเอาเด้อ บอกคนไปเอาน้ำก่อน
เอาของกันไปใส่มา
ไปเอาน้ำเด้อผู้ใดบ่ทันได้น้ำเด้อเขาแจกน้ำคนละขวดนะไปเอาเด้อ ไปเอาเด้อผู้ใดบ่ทันได้น้ำเด้อ แม่นางเพิ่นแจกน้ำคนละขวดครับไปเอาเด้อสวัสดีครับผู้ใส่ขายน้ำกิน <laughs> ไปเอาน้ำเด้อพากันได้น้ำแจกไปนี่ ไปเอาแม่ยุหันพาคนละขวดไปเอาเร็วๆไปเอาซะก่อนมันสิเบิดก่อนเร็วๆฟรีฟรีเพิ่นแจกไปเอาแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่เพิ่นได้แล้วเห็นบ่
ขอให้ร่ำ
ยุหันพระ
นะคะ
ไปแม่ไปเอาแม่ ยุหันพระเด้อไปเอาเด้อคนละขวด แม่นางเพิ่นแจกน้ำไปเอาเด้อ ไปเอาน้ำเด้อผู้ใดบ่ใส่ว่าท่านในน้ำ ห่านพระอยู่ทางพุ่นไปเร็วๆมันสิเบิดก่อน ไปเอาน้ำเด้อเขาแจกน้ำได้โอ้ได้ไปได้ไปได้เอาน้ำมาไปโอเคครับขอบคุณครับ ไปเอาน้ำเด้อไปแจกน้ำคนละขวดครับ ได้ไป
ไอ้ขวบคน
ป๊าดคือหลายแต่ครอบครัวนี่ ไปเอาน้ำเด้อ
ขอบคุณ
ได้น้ำหรือว่าเจ้าของ <laughs> ไปเอาน้ำเด้อ เอาน้ำไป อันไหนครับ บ่มีโค้กครับมีแต่น้ำเปล่า กาแฟเอ็มร้อยสปอนเซอร์ เอาหยังบ่ครับ เอาหยังบ่แม่ <laughs> กินฟรีมีอยู่ครับนะเขาไปเอาน้ำหวานอยู่หันพระ คนละขวดเอาบ่ แม่นางแล้วแจกไปเอาแม่ไปเอาน้ำเด้อนางเอก โอ้ยเมียเด้เบิ่งแน่เฮียแตกซะอยู่นี่ <laughs> มาเอาน้ำเด้อ ขอบคุณแม่นางจากสาแก้วนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวจะเอาเอ็มร้อยไปให้นักดนตรีก่อนบาทนี้ เอ็มร้อยไปให้นักดนตรีก่อน โอ้ยไงเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่พี่น้องเอ้ย ถึงมาแจกน้ำนักดนตรีไปทางไหนเบิดเนาะนักดนตรีนี่เนาะ ไปไสแหละเบิดนักดนตรีไปทางไหนเบิดนี่อาจารย์มอด นักดนตรีไปไสเบิดนี่ บ่คนละขวดเด้อพ่อกันบ่นี่ จะคนนักดนตรีนี่ สิบคนพอดี
สองตัวสิบคนบ่สิบสองตัว ผู้จะหาเปลี่ยนไม่กวางก็มีไหมนะ
บ่เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้อีก ครับผมขอบคุณแม่นางจากสาแก้วครับขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับผม